เอาละครับผมทุกคนครับวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอีกครั้งสำหรับเกมวงล้อของเรานะครับแต่รอบนี้เนี่ยเรามาแบบพิเศษครับผมเป็นวงล้อ skill นั่นเองครับผมในเกม Free Fire มาดูที่ว่าวงล้อของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยวงล้ออะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกัน วงล้อแรกนะครับเป็นวงล้อ skill กดนะครับในเกม Free Fire ที่ผมรวบรวมมาทั้งหมดนะครับก็จะมี สิบเจ็ด ตัวเลยนะครับผมในตอนนี้ใน patch ปัจจุบันนะครับเพื่อนๆครับวงล้อที่สองก็จะเป็นวงล้อ skill โจมตีนะครับที่ผมรวบรวมมานะครับมีกี่ตัวก็ลืมแล้วทุกคนนี่นะครับมาเยอะมากมีทั้งโซนงโซเนียวูปลาโจต้านะครับอันวอโรนะครับผมวงล้อต่อไปเป็นวงล้อที่แบบว่ามีน้อยมากๆก็คือสายป้องกันนั่นเองนะครับในลีโมโคซึ่งผมก็งงเหมือนกันว่าโมโคกับชิโร่เนี่ยคือป้องกันยังไงน่าจะแบบเกี่ยวกับการลด damage หรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวค่อยไปอ่านเจ้าตัวโมโคร่างสองนะวงล้อ skill อันสุดท้ายของเรานะครับก็คือวงล้อสายฟื้นฟูนั่นเองนะครับก็จะมีพวก top ๆนะก็พวกจัสตินบีเบอร์ฮายาโตะอันโตนิโอซานีอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าฟอร์ดกับแอนดูนะเดี๋ยวเรามาหมุนกันนะครับเริ่มจากวงล้ออันแรกกันเลยนะวงล้ออันแรกนะครับผม skill การกดใช้งานนะมาดูที่ว่าผมจะได้ skill อะไรกันนะครับผมเริ่มกันเลยดีกว่า หมุนครับหมุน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  ตึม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 โอ้ยสกายเลอร์ก็ยังไหวอยู่นะครับผมได้เป็นเจ้าตัวสกายเลอร์มานะครับผมสำหรับวงล้ออันแรกของเรานะครับผมต่อไปนะครับ skill สายโจมตีของเรานะครับจะได้อะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตึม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  ดาซ่านะครับตอนแรกนึกว่าจะได้โซเนียเนี่ยไม่ใช่นะครับได้เจ้าตัวดาซ่าครับผมพอจะมองออกแล้วเกมนี้ผมจะเล่นเป็นสายอะไรดีนะน่าจะเป็นสายปืน เอส เอ็ม จี นะครับกระสุนแดงวงล้อต่อไปนะครับผม skill ป้องกันของเรานะครับดูสิจะได้อะไรจริงๆผมอยากได้โมโคนะแต่ได้ไนลิก็ยังดีไนลิไนลิ ตบมือครับได้ไนลิโอเค ถือว่าโอเคเลยสำหรับเจ้าตัวไนลีนะครับเป็นตัวป้องกันในวอที่ชั้นเยี่ยมวงล้อสุดท้ายครับ skill ฟื้นฟูนะครับที่ผมวงเล็บไว้เลยเนี่ยคือเจ้าตัวซานิใช้ไม่ได้อืมเอาฮายาโตะแล้วกันนะครับผมเอามาไว้ combo ก็ถือว่าโอเคถ้าเป็นฮายาโตะ combo กับดาซ่าได้อยู่ คาเพล่า เป็น skill ที่เราน่าจะไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับสำหรับคาเพล่านะครับผมเดี๋ยวเราไปเข้าเกมแล้วก็ไปจัดเซต skill กันแป๊บหนึ่งครับผมทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการเปิดร้านซื้อขาย ดี พี ไฟ นะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ราคาหลักสิบจนถึงราคาหลักพันนะครับทางร้านผมเนี่ยมีให้กับเพื่อนๆเลือกนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อแบบสดหรือว่าแบบผ่อนเนี่ยทางร้านผมก็มีให้นะสามารถทักเข้าไปสอบถามแอดมินหรือว่าอุ้มเมอร์ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเฝ้าร้านให้กับเพื่อนๆนะช็อปง่ายจ่ายง่ายปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องอุ้มเมอร์ช็อปเท่านั้นครับผม ลูกค้าโทรมาแล้วทุกคนผมต้องรีบไปละ มาดูกันนะครับว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับผมทุกคนผมว่าเราจะต้องแบบลงเมืองเดือดๆไปเลยเว้ยทุกคนก็คือหอนาฬิกานั่นเองนะครับผมตอนแรกว่าจะไปลงพีคเดี๋ยวไม่ลงดีกว่านะครับอุ้ยคนเยอะมากเลยว่ะนึกว่าดาวตกนะครับผมถ้าดาวไม่ตกก็คนตกนี้แหละในเฮียมาแบบเป็นมุกไงแต่ต้องบอกเลยนะเซ็ก skill สายนี้เนี่ยมันแบบไม่บอกกับสายบูนะครับผมถ้าเป็นอาวีก็ carry อ่ะทุกคนว่าทำไมเขาโดดถึงก่อนผมอ่ะ เอาเกม ถึงก่อนผมได้ไงเนี่ย ไม่ยุติธรรมนะครับ โอ้โหไม่โดนซะด้วยครับโคตรแม่นเลยครับอูเมอร์ ขอเปิดก่อนเลยแล้วกัน โอ้โหโอ้โห ความแม่นของอูเมอร์ไม่ธรรมดา มันมีตัวมาครับฝั่งด้านล่าง นี่ ไปจริงออกมา เขาต่อยอะไรวะเขาต่อยไอ้วอเหรอ ต่อยทำไมเพื่อน
Double kill.
มีตัวมาอีก ไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้นี่ว่ะ อุ้ยลูกสองลูกสองพี่ พี่ผมขอโทษ อุ้ยด้านล่างนะ
Triple kill.
โอเค ถือว่าทำได้อยู่ครับผมแต่ขอได้เกิดใหม่นะ ผมจะรอดหรือเปล่าต้องมารอดูไว้ทุกคนหนึ่งตัวผมแบบไม่รู้ตำแหน่งเขาเลยนะว่าเขาอยู่ตรงไหนนะ อันนี้ไง แล้วหน้าผมครับหนึ่งตัว กระโดดปาดไปเราน่าจะได้เปิดก่อนนะสวยงาม
Quadra kill.
แต่เราต้องแบบต้องไปพันยาก่อนตอนนี้ถ้าไม่พันผมบอกเลยว่าตุยคนเยอะมากครับแล้วบอกเลยว่าเป็นการบูที่เดือดแต่ไม่แน่ใจว่าตัวนี้เนี่ยกับตัวด้านล่างใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับแต่โซนการขึ้นมาจากด้านบนเนี่ยเหมือนกันเด้เลย โทก้อนอยู่ตรงนี้ก็มีนี่ว่ะเนี่ยโทก้อนเรานะครับหอนาฬิกาเมืองแห่งโทก้อนของจริงครับผมอยู่เฉยๆโทก้อนก็มาโผล่ตรงนี้แบบสามกระบอกเลยนะเนี่ยอีกกระบอกหนึ่งอยู่กับพ่อหนุ่มคนนี้นั่นไงผมว่าแล้ว โทก้อนจริงๆด้วยอุ้ยมีตัวยิงกันครับจากฝั่งด้านล่างครับ ถ้าเราแจมฝั่งนี้น่าจะได้อยู่นะ พอดีเลยครับผมสกายเลอร์ ทำงาน ไปแต่ไกลซะเจ้าหนุ่มน้อย นี่
Dominating.
ผมบอกแล้วว่าข้อดีของเจ้าตัวนี้ support ไกล support ไกลที่แท้ true สกายเลอร์แต่เหมือนเขาจะยิงกับฝั่งตี้โรงงานนะเมื่อกี้นะดังนั้นพยายามหลีกก่อนแล้วกันเราถ้าไปตอนนี้ผมน่าจะตุยนะโอ้โหตังค์ไม่พอซื้อของวะว่าจะซื้อชิปนะครับไม่พอไม่เป็นไรขอซื้อไอวอก่อนเลยแล้วกันนะครับหนึ่งกระบอกเฮ้ยไอวอเขาเรียกว่ากระบอกที่ไหนล่ะเพื่อน ยาฟ้าไปก่อนครับตรงไหนเอ่ยเพื่อนโอ้สุดหล่อคนนี้อยู่หลังไอวอครับ อุ้ยมันโกงกันเนี่ยสกายเลอร์แบบ cooldown ไวมากครับเพื่อนๆครับ
ว้าว
ตำแหน่งเราแบบไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะ โอ้ด้านในก็มีเหรอ ชั้นบนปะเนี่ย ใส่แคมป์ชัวร์ อย่าเพิ่งยิงเรานะเพื่อนเราแบบไม่เกี่ยวนะเว้ยเมื่อกี้คือแบบเราแค่สกิดเฉยๆ challenge เราต้องได้ที่หนึ่งครับผมวิ่ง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  วิ่งไปพิตูนก่อนทำไม ice wall ผมมันน้อยมากวะเนี่ยทุกคนสงสัยเหมือนผมไหมตอนแรกเหมือนผมจะซื้อแบบเจ้าตัวผลิตได้ wall สี่ลูกไปแล้วไม่ใช่หรอวะศัตรูไปไหนก็ได้โอ้โหที่วาร์ปกับ เอ ดับเบิลยู เหมือนจะยิงกันฝั่งบ้านโรงพยาบาลแน่เลยปะ อ่าได้ชิปมาแล้วไง ชิปหนึ่งอันครับโอ้นี่ไง โอ้โหนึกว่าจะวางไอ้วอล ผิดสูตรนิดนึงครับ ระเบิดจากลูกนี้ไปครับน่าจะหวังผลไม่ได้อุ้ยเกือบได้ว่ะ สวย
Unstoppable!
นึกว่าจะไม่ได้ทำไมเอฟเฟกต์ระเบิดมันทำงาน สงสัยพ่อหนุ่มคนนี้น่าจะฉลับออกมานิดนึงนะครับจนทำให้เอฟเฟกต์ระเบิดของผมทำงานได้ไม่ธรรมดาจริงๆนี่ไงด้านหน้าเขายิงกันอยู่อ๋อเรายังไม่ได้ซื้อไอ้ wall เพิ่มสี่ลูกจริงด้วยจะพยายามหล่อยให้ได้นะแต่ไม่รู้ว่าจะหล่อยได้หรือเปล่าเนี่ยครับคลิปนี้ขอเป็นไอ้อูเมอร์ขี้หล่อยก่อนนะ เอาไป
Rampage!
ทำไงดีวะ ระเบิดก็ไม่มีครับถ้าจะดีดไปก็ต้องดีดไปดักไว้ทุกคน ลงก่อนเลยดีดมาแบบไม่เจอตัวเลยนะครับอยู่ฝั่งหอคอยแน่เลยครับตอนนี้คนเหลือแปดคนครับตัวนอกหมอกนี่แหละน่าเยอะนะครับรถสปอร์ตขี่ไปละ อุ้ยแปดคนว่ะคนแทบไม่ลดเลยตอนนี้ที่เหลือแปดคนน่าจะแบบประคองอันดับกันเล่นอยู่นะเพื่อนๆประคองอันดับกันจัดเลยอะ ใช่เท้าคนเปล่าวะนะ ไม่น่าใช่นะ มองดูเนี่ย cooldown มันก็โกงอยู่นะถือว่ามันไวมากเลยนะครับถือว่าแบบหนึ่ง fight ต่อหนึ่ง fight ได้เลยนะสำหรับสกายเลอร์ตัวนี้นะครับ fight หนึ่งประมาณหนึ่งนาทีใช่ปะอีกแป๊บเดียว skill cooldown ก็เสร็จละแล้วก็รีมาอีกนะครับเอาไว้จ่อ ice wall ให้เพื่อนนะ มาแล้ววะ อ๋อจริงผมไปอยู่บ้านไม้ดีกว่าครับถ้าฝั่งบ้านเขียวเนี่ยน่าจะโดนหลายทางนะ ไม่มีตัววะ บ้านเขียวโดนหลายทางแน่นอนนะฮะ ชนชนชน ไประเบิดซะ ขี่บ่อยเหลือเกินนะครับผมรถคันนี้สกายเลอร์ไป
Killing spree!
โอเค
Killing spree!
เจอสกายเลอร์ไปครับล่วงเลย ไม่มีใครกล้าสู้กับสกายเลอร์ข้าแล้วนะน้อง เหลือสามคนแล้วครับ แต่เรานึกว่าจะโดนไงเพื่อน ด้านบนครับ มาดิ
Killing spree.
มาดิเพื่อนเอ้ยบูย่าเหรอ มันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้เพื่อนๆ very good very good เลย สวยครับสวย บวกเท่าไหร่ครับมาดู สี่สิบสาม แต้มครับผมทุกคนครับ โอ้โห challenge นี้เราได้ที่หนึ่งจนได้นะตบมือ ทำไมกล้องกระตุกวะเนี่ย เดี๋ยวขอรีกล้องแป๊บหนึ่งทุกคน สงสัยสเปคคอมไม่น่าจะถึงนะ ไม่น่าจะถึงระดับกล้องนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับผม ถือว่าเราปิดคลิปได้ ถึงกล้องจะ delay แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่า challenge นี้ของเรานะครับ อี พี แรกผ่านฉลุยนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูว่า อี พี สอง อูเมอร์จะเป็นยังไงนะ ซึ่ง อี พี แรกนะครับเราได้ skill ไหน skill นั้นเนี่ย เราจะเอาไปคัดออกไปเลยนะครับ คือจะไม่มีนะครับใน อี พี ต่อไปนะ ซึ่งเราก็จะคัด skill สกายเลอร์ ดาชา และก็คาเพล่านะครับ ซึ่งคาเพล่าในเกมนี้เราไม่มีประโยชน์เลย ถือว่าคัดไปเลยนะครับ ถือว่าดีละฝากกันกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วผม บ๊ายบาย